ก็ขอสวัสดี ชาว Ragnarok M ทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ drop อันนี้ครับ งานฉลองของโปลิ่งนะครับ ว่า drop จากอะไรแล้วก็ แผ่นของโปลิ่งนะครับ ซึ่งอันสีชมพูนี่จะ drop จาก monster เผ่า demon นะครับ เดี๋ยว monster เผ่า demon มีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นของ monster เผ่า undead นะครับ มีตัวอะไรบ้างเอารูปขึ้นไปดูเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง สามารถ เอามา ทำเป็น การ์ด ซากุระโปลิ่งได้นะครับ ซึ่ง status ก็ ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ใครอยากสะสมก็ สะสมไว้นะครับ และอีกอันนึงนะครับ อันนี้นะครับ นี่ Bowling Medal อันนี้นะครับ ซึ่ง อันนี้เราจะ ตี เผ่า Undead กับ Demon นะครับ มันจะ drop เหมือนกันนะครับ มันจะ drop เหมือนกันเลยนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ไปตีนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ stamina ผมเหลืองแล้วนะครับ แนะนำให้ตี stamina เขียวนะครับ เพราะว่าจะได้ drop คูณ2นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งของในนี้นะครับ นี่เราแลกได้หมดทุกอันเลยนะครับ ดูอันนี้อันแพงมากเนี่ย พวกนี้เนี่ย เหรียญแมวอีก 12 อันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหรียญกิลแล้วก็การ์ด อันนี้ครับ อันนี้ต้อง แลกก็ได้นะครับ เพราะว่าปลดล็อก Attack Level 2นะครับ โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ไปแล้วครับ